You what?
Nick nack patty whack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortal last. Mm-hmm, with the two, mm-hmm, with the four, mm-hmm, smoking on the get green on the scene with the lean.
You what?
And my team got a beam, it's a dream. I achieved no fiend, can I strip against the cream? I slide on the key, twenty twenty on the side. She got that man's on her back. Ask for the hundred in cash. He gonna let his tongue lash. She gonna give him a rash. I'm gonna get inside of next wing and go to the Space Needle. I be smoking on O G, it is for me.
สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจ มารุช็อป เติมคูปอง ROV เพียงใช้ Open ไอ ดี หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อป ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตาม แสนห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มา อันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น Zata นั่นเองนะครับ ก็คือ Zata เป็นตัวหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่ได้เก็บเม็ดส้มนะ หรือว่าเม็ดระดับประเทศนะครับ แต่ว่าผมแบบพอๆเล่นๆไปเฉยมันก็ได้เม็ดฟ้าไปแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะมาแนะนำการเดินเกมการเล่นของ Zata นั่นเองนะครับ แต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะว่าอืมคลิปที่บอกละเอียดจริงๆอ่ะผมเคยลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ แบบบอกละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เจอคลิกซี่นะ
I will finish what I started. The wind cometh!
พระเจ้าเรียบร้อย มันจะตายให้ไหมเนี่ย มันไม่ตาย เฮ้ย ตายอยู่สวย สวยงามเลยโอเคครับ ก็ผมแนะนำนะครับให้ไป อ่า นี่ครับ ดูดเวลกับ Object หรือว่าบัฟของป่านะครับ เพราะว่ายังไงป่าก็เวลสี่แล้วนะครับ เราดูดไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเวลสี่เราจะได้บินในช่วงต้นเกม ยิ่งเราเลเวลสี่เร็ว เราจะยิ่งได้บินเร็วนะครับ แล้วพอ Zata มันได้เวลสี่เร็วเนี่ย มันจะเก่งมากในช่วงต้นเกมนะครับ คือพอ late game ไปเนี่ย Zata มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะ <laughs> มันมันแบบมันอ่อนลงค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบกับในช่วงต้นเกมนะครับ เอาปะจ้าฮะ เรียบร้อย วาร์ปเลยครับ อย่านะ เอ้ย ใจสั่นเลยผมบอกตรง <laughs> ช็อตตะกี้นี่แบบว่าใจสั่นนะว่าพวกนี้มันพิมพ์อะไรกันเนี่ย ไอโอเป็นกติลิเนี่ย มันพิมพ์กันไม่หยุดเลยนะ โดยคิกซี่อะไรเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห เฮเฮนะครับฮอนฮูกนะ เฮเบิร์ส <laughs> เอาวะ แบบนี้ซาต้าของเราจะต้องเก็บคิกซี่ฮีไปแล้วนะครับผม บินไปเลย
You have defeated an enemy. Double kill.
อ่าสำหรับซาต้าผมต้องบอกตรงนี้กันก่อนนะครับว่า อ่ายิ่งเวลสี่เร็วยิ่งเก่งนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากให้เวลสี่เร็วก็เก็บพวกเจ็กป่าอะไรแบบนี้ไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าทีมตรงข้ามเขามีตัวถึกเยอะนะครับ ผมแนะนำให้ออกเป็นหน้ากากจอกเวชชิ้นเล็กขึ้นมาก่อน ค่อยค่อยขึ้นเป็นชิ้นอื่นนะครับ
ถอย
ชวับ ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้เนี่ยแนะนำให้บินแค่สาม stack นะครับ ก็คือรีบบินขึ้นเพื่อทำ damage นั่นเองนะ อ่า คือถ้าเราบินช้าจังหวะช็อตตะกี้เนี่ยเขาอาจจะหนีเราได้ครับ หรือแบบอาจจะมีเพื่อนมาช่วยมาเติมอะไรทันแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าจังหวะไหนบินก็ก็ต้องบินนะครับ ผมพูดทำไมวะ จังหวะไหนมันก็ต้องบินอยู่แล้ว หรือนอกจากคนที่เขาหัดเล่นหรือไม่ชอบเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จังหวะในการบิน อืมผมก็บอกไม่ได้นะว่าจังหวะไหนควรจะแบบบิน เพราะว่าแต่ละเกมแต่ละแบบ จังหวะเนี่ยเราอาจจะเจอไม่เหมือนในเกมนี้อะครับเออแต่ละแบบก็จะเจออีกแบบหนึ่งนะ แต่ละเกมก็จะเจออีกแบบหนึ่ง คือเราเจอไม่เหมือนกันนะ การเดินเกมมันก็อาจจะเป็นแค่ได้แต่แนวทางนะอย่างแบบนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เนี่ยเราก็ลงมาเติมอ่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอโอเมนนะครับ จะลืมชื่อมันอีกแหละ มาไหม มาไหม ต้องมา เดาล้วนๆเลยเนี่ย คืออยู่ตรงนู้นมันก็สองตัวนะเนาะ คือมันอยู่ไหนมันก็ตายอ่ะ แต่กี้ก็คือนี่บินขึ้นด้วยเพราะว่าคิกซี่ยังมาเติม ถ้าไม่บินแล้วอาจจะแตกเองนะครับ มันจะเฮ้ย มันโดนได้ไง มันเลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่พร้อม
โอเคครับได้อัลกอนี่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะขึ้นอัลกอนี่ถ้าทีมตรงข้ามมีตัวถึกเยอะเราแนะนำให้ออกเป็นจอเวทชิ้นเล็กไปก่อนนะครับ พอได้จอเวทชิ้นเล็กปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นอัลกอนี่ <laughs> ไหลไหล โอ้โหมันรอดว่ะนะครับก็พอขึ้นอากวานี่เสร็จปุ๊บก็เราก็จะขึ้นอูลาเป็นจอเวทนะครับจอเวทที่ให้พลังชีวิตนะ ชัวร์โอ้ผม flicker ทำไมวะ ไอเราก็แบบ เฮ้ยผม flick ทำไมวะจากตะกี้เนี่ย คือจริงๆอะผมอาจจะไม่ตายผมไม่ตายหรอกผมมีแช่แข็งแล้วยานก็อยู่ ไม่เป็นไรสร้างหัวมัน โอเคครับได้ขึ้นเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยแล้วเราแล้วแต่เราจะขึ้นนะครับถ้าทีมตรงข้ามเขามีตัวพวก sustain แบบตัวดูดเลือดเด้งเลือดอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ให้ออกเป็นโซสกอร์แทนไดเลมนะ แต่ว่าเกมนี้ไม่นะครับเกมนี้ผมจะออกเป็นไดเลมแล้วกัน
I started.
ดีไหม ปกติผมเล่นซาต้าผมไม่ค่อยได้ออกไดเลมนะ เออผมจะออกเป็น อ่าตัดเลือดแทนสตาร์มนวลไม่ใช่สตาร์มนวลมันเจาะเวท <laughs> สตาร์มนวลตัดเลือดเฉยเลย โอเมนอยู่บนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงไดเรียมกับโซตกอครับสองชิ้นนี้ชิ้นไหนสำคัญกว่าส่วนตัวผมมองว่ายังให้เป็นโซสกอร์ที่ดูดีดูโอเคกว่า ไดเรียมนะ เพราะว่ามัน มันได้พลังชีวิตด้วยแล้วส่วนซาต้าเนี่ยผมบอกเลยว่าไอเทมชิ้นไหนที่ให้พลังชีวิตด้วยเนี่ยไอเทมชิ้นนั้นจะเหมาะสมกับซาต้ามากนะครับ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยซาต้ามันจะต้องบินห้า stack ครับซึ่งถ้ามันบางเกินเนี่ยมันอาจจะไม่ทันได้ขึ้นมันตายก่อนนะถ้ามันบางอะ นึกออกไหม เออแต่ถ้ามันมีเลือดมันยังถึกเนี่ยมันพอรับ damage ได้เนี่ยมันก็ทำให้บินห้าจังหวะได้นะครับ damage แต่มันมีอยู่แล้วนะครับ damage ของซาต้ามันเหลือเฟืออยู่แล้วในการที่จะบินห้า stack นะครับหรือว่าบินสาม stack ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมมันก็แรงอยู่แล้วครับต่อให้เราไม่ได้ออกเป็นพวกอ่า damage ล้วนๆน่ะนะมันก็มันก็แรงอะครับแต่ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แทบไม่จำเป็นจะต้องเล่นซาต้าออก full damage เลยนะ เอาจริงๆก็ไม่ไม่ต้องออกไม่ควรออกดีกว่า full damage อะนะอย่าไปหาเล่นนะซาต้า full damage มันแรงก็จริงแต่ว่ามัน บินได้แบบ ดูก็จะเดี๋ยว พูดเดี๋ยวพูด เฮ้ยผมมี flick ผมมี flick อันตี <laughs> เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย sorry sorry <laughs> อะไรแบบเนี้ย คลิกซี่หายไปแล้วเนี่ยโหเราคือต้องบอกว่า Zata แม่งเป็น mage ที่เก่งมากนะในช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยแต่แม่งเป็นตัวที่ดักดีมากนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยตัวที่ดักเนี่ยผมบอกเลยว่ายกให้ Zata นะคือมันดักได้นะครับในช่วงต้นเกมเลเวลสี่เลยอะ ไปดักพุ่มฟ้าไปดักพุ่มนู้นพุ่มนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยนะไปดัก mage อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ kill โอกาส kill สูงมากแบบ mage กับเลนเนี่ย mage ไปเติมเลน carry แล้วก็ไปดัก buff ฟ้าใช่ปะล่ะ mage ไปเติมเลน off ปุ๊บเราก็ไปหาพุ่มดักเล่นดักฆ่าเขา นะครับ คือ mage โอกาสตายสูงมากนะครับถ้าโดน Zata ใน ในช่วงต้นเกมกดอะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ดัก แล้วเขาหายไปหมดเลยเหรอวะ ดูดเพื่อนดูด เจ้าเฮ้ยแบบนั้นแหละ ไหลดีครับ ไหลสิครับพิกซี่ฮีระเบิร์สฮีฮีฮอนคูบนะฮีฮี <laughs> ต้องย้ำนะเดี๋ยวฟังไม่ผิด แล้วจังหวะนี้โอ้โหตึงเปรี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากจะเล่นช่ำจริงๆเนี่ย แนะนำให้ combo เอ่อ combo กับพวก bot ไปก่อนนะ นั่นแหละ ก่อนที่มาเล่นนะนะ combo เล่น combo กับ bot ไปก่อนแล้วค่อยมาเล่น เห็นป่ะ damage มันเหลือๆเลยนะครับ ไม่ต้องออกขั้นถึงแบบ full ดามง damage จะพูดให้ยงให้ยากทำไมวะ เจอ อ๋อยานตีป้อมได้อยู่อ๋อมีเชลอยู่ไม่ต้องห่วงแต่กูตีป้อมคนเดียวเหรอโอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเคล็ดลับนะครับลืมบอก ใครที่ไม่อยากบินตกให้ใช้ skill หนึ่งแล้ว ulti ตาม skill ที่ปาไปนะปา skill หนึ่งไปข้างหน้าก็ลาก ulti ไปข้างหน้าไม่ต้องปล่อยมันจะบินไม่ตกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะ ยังอยู่ rank com อยู่ก็มาเล่นเป็นแนวทางนะครับเจอกันนะครับผม